เราพามาอัปเดตบรรยากาศล่าสุดในวันนี้นะครับรอบนี้ก็ลองมากลางคืนบ้าง
น่ากินอ่ะ ของทอดนะจ๊ะแอปกุ้งแอปปลาซิว
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
เดี๋ยวรอเป็นตลาดขายส่งผักหวาน ของถูก 100%
สวัสดีบรรยากาศยามค่ำที่แม่น้ำปิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ช่วงนี้กระแสน้ำมาแรง ก็ขอเอาใจช่วยหลาย ๆ พื้นที่ที่น้ำท่วมนะครับเนี่ยโหน้ำแบบเยอะมากครับแม่น้ำปิง ครับ ทักทายคนเองสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า วันนี้พามาเดินดูตลาดกาดหลวงยามค่ำคืนเจ้า
ครับ ครับ
กับบรรยากาศแสงสีแบบนี้เลย แต่น้ำปิงบ้านเฮายังขึ้นมาถึงถนนนะเจ้าแต่อยู่ใกล้ตลิ่งมากละเวทีประมาณ1 เมตร
ครับ นี่ มาละมาละถือว่าเยอะนะครับ เชียงรายทางนู้นนี่คือจะท่วมหลายพื้นที่เนาะ
เจ้าอำเภอเทิงเนาะ
ใช่
แล้วก็ตังเจียงไฮ้ที่น้ำสูงแล้วก็น้ำท่วมขอเป็นกำลังใจให้นะเจ้า
ครับ
แล้วก็ตังบ้านที่เชียงของก็เริ่มขึ้นแล้วนะไปที่ เจ้าหลายๆจุดที่เจียงไฮ้เนาะ เขาก็ส่งกำลังใจไปให้นะเจ้าแล้วก็วันนี้ปามาดูบ้านเฮาก็ยังสงบอยู่ในเรื่องของน้ำท่วมนะเจ้าเดี๋ยวปาไปชมบรรยากาศยามเย็นที่
ครับ
ถนนคนเดินแถวๆ กาดหลวงเนี่ยเจ้า
ฝั่งตรงข้ามมันก็เป็นร้านลับที่เราเคยไปรีวิวเนาะเคยนั่งกินนะครับเนี่ย นู่นนะ ครับ
หัวแขก โอ้บรรยากาศดีมันทำแสงไฟใหม่งามขนาดไปที่
ครับ ช่วงก่อนเราได้ข่าวมาว่ากาดหลวงอ่ะซบเซา
ค่ะ
ก็เลยอยากจะลองมาดูว่าจะเป็นไงบ้างปัจจุบันนะครับ ก็ให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้ากันนะ
เจ้า
ครับไป่ะ
ไปเดินซื้อของกินกันเจ้า
ครับ
กาดหลวงนะเจ้าณริมน้ำปิงก็จะมีร้านนั่งกินชิลๆหลายร้านเลยนะเจ้ามีทั้งโซนแบบธรรมดาธรรมดาคันที่ก็คือโซนนี้เนาะหัวแขกเนาะเป็นร้านลับแล้วก็จะมีโซนที่ไฮโซหรูหราหน่อยหรือว่าทรงหรือว่าไซส์กูดวิวเนาะใครมาเชียงใหม่ก็น่าจะรู้จักดีนะมาแอวกันได้เจ้า
ครับ
ยามค่ำ
ครับหลังจากชมบรรยากาศแม่น้ำปิงก็พากันมาเดินดูกาดหลวงยามค่ำนะครับ โอ้เขาทำโซนแบบเป็นลาน
นั่งเล่น
นั่งเล่นนะครับเนี่ย เป็นสวนสาธารณะข้างถนนเลยนะ
แต่คนน้อยลงแต่
ครับ แต่ว่าที่เปลี่ยนไปนี่คือนี่เป็นสวนสาธารณะนะครับ
อาจจะเมินแล้วนะแต่เราไม่ได้มา <laughs>
ช่วงก่อนเราก็เห็น ข่าวก็บอกว่า กาดหลวงช่วงนี้ซบเซานะครับ
เงียบแต่เหรอ
เงียบไหม
เงียบฟังนู่นขนาดไปฟังนู่นน่ะมีคน
ถือว่าเงียบนะ ครับ ก็พามาอัปเดตบรรยากาศล่าสุดในวันนี้นะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจบ้านเราก็ค่อนข้างจะหนักหน่วงนะครับ
โอ้แต่มุมนี้สวย
ข้างถนนกันก็
โอ้
โอ้
ลูกชิ้นปิ้งนี่อร่อย
ครับ
ลูกชิ้นปิ้ง ไม่มีอะไรเลย อ๋อหมู หมูนี่สุกหรือยังเจ้า
ใกล้แล้วครับผม
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
เอาสองไม้โอเค
ของน้ำแป๊บหนึ่งนะ
ลูกชิ้นปิ้งทะเลเดือดอร่อยร้านนี้
ครับ
ต้องมาลองผลไม้ขนมของหวาน ของกินเล่นเยอะเลย โอ้ยทุเรียน
ทุเรียน
เล็กๆ60 บาทเท่าละ60 ไม่ทัน
ครับ
ลองกองลำไย
ผลไม้สดๆนะครับ
โอ้องุ่น
ก็น่าจะ
ใบมัด
คึกคักมากกว่าตอนช่วงกลางวันนะครับ
แม่น
ครับ
อันนี้เขามาจาก3 ทุ่มแล้วเนาะตอนเย็นๆเป็นว่าคนหลาย
ใช่นี่ ใกล้3 ทุ่มแล้วครับ
โอ้น่ากินอ่ะข้าวสาลี นุ่มๆนุ่มๆ นี่แมลงก็มีเจ้า
ครับ
โอ้มาลามาลา มายำมาลา
ยำมาล่าจ้ะ
แซ่บๆเลยเนาะ
แซ่บๆจ้ะ
แมลงก็มี แมงข้าวปากแมง
แมลงทอดกรอบ โหหลายชนิดเลย เขียดก็มี
โอ้เขียดก็มีเนาะ กุ้ง เจอแต่น้ำ กุ้งตัวใหญ่เลย
จิ้งหรีดหนอนไหม รถด่วน ตั๊กแตนนะเยอะแยะเลย ครับ
ของทอดนะจ๊ะ
ของทอดก็เยอะนะครับ
หมูทอดไส้อั่ว กุ้งทอด เอาอ่ะ พริกผักลวก แอปแอปแอป
เยอะแน่ช่วงค่ำ
แอปแอป แอปกุ้งแอปปลาซิว แอปป่าแอปไข่ไข่ปลา โอ้ตรงนี้ก็ของเยอะไปทิพย์
ครับ โอ้ทำไปเล่นไปก็ถือว่ายังคึกคักนะ
คักคัก
ครับ โซนของกินนี่
โอ้นะเยอะมาก
เยอะครับอันนี้อะไรเนี่ยก๋วยเตี๋ยวหลอด
เดี๋ยวรอด เดี๋ยวรอดนมจีบชิ้นหนึ่ง
ขนมจีบ ครับ
ข้างหลังไปก็มีบะขามน้อยยำหน่อบะทุก
ครับอ่ะ
โอ้ยำหน่อน้ำปู
ใช่ครับ
ใส่บะขามน้อยเลยกะใช่กะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พริก
พริกครับ ครับ
ยำหน่อใส่น้ำปู
อ่ะเห็นแล้วแบบ
ขามน้อย
แซ่บเลย
ของแซ่บ มะม่วงน้ำปลาหวาน
ครับ
อันนี้ยำอะไรจ๊ะยำขนมจีน เยอะแยะมากมายเบียร์
ปูผัดผงกะหรี่
เป็นเมนูอาหารประถุงก็มี
ครับ
ไก่ย่าง ตับหมดแล้วจะหมดแล้ว
ไก่ย่าง
จะหมดแล้วเนาะ
เจ้าเหลือแต่ไส้เนี่ย
โอ้
ขายดีแล้วเนี่ย
ขายดีขายดีเหลือน้อยเดียว
ครับ
หมดแล้วหมดเลยจ้ะกระพริบตาไม่ได้แล้วหมด
หมดแล้วหมดเลย
แสดงว่าขายดีอยู่ครับโซนของกิน
ขายดีแล้วสนใจนี่นี่มะม่วงน้ำกะปินี่
ทำเป็นเล่นไปเนาะ
ค่ะ
โอ้แซ่บๆเลยเนาะ
ครับ
เป็น60จ้า
มะม่วงน้ำปลาหวาน
ของกินนะยามค่ำ
ได้อยู่ได้อยู่ครับยามค่ำ
ค่อยๆเดินไป สามมีโอ้หอมหอม
ใครยังกะลีดูก่อนได้เลยจ้ารับได้เลยค่ะ
วุ้นเส้นดีกว่าคะ
มีค่ะ
เอาวุ้นเส้น
วุ้นเส้นไม่
จากวุ้นเส้น
หนึ่งอัน
เปรี้ยวหมูล้วนเปรี้ยว
ไม่เปรี้ยว
จ้า
ซื้อเยอะก็
เอากี่ไม้ค่ะ
เอาส่งมา ไม่เอาแบบเปรี้ยวเนอะ
วุ้นทั้งสอง วุ้นจะบอกเปรี้ยวเจ้า
โอ้ มาแล้ว
จ้า
ได้แล้ว
ไส้กรอกอีสาน
ครับ
40แม่ตอน 60ขอบคุณค่ะ
คุณเจ้า โอ้ปลาดุก
โอ้
เหลืองๆเลย
ปลาย่างก็น่ากินนะเนี่ย
อันพี่หนุ่มนะคะ
สบะ
ครับ
มีพี่หนุ่มที่ปลาดุกปลาร้า
น้ำพริกอ่องก็มีนะ
ได้เลยเจ้า
ครับ
โอ้น้ำพริกกะปิสบะ
โอ้เขาทำน่ากินนะเนี่ยครับ หลายอย่างเลย
อย่างเดียว
เดินต่อ
อย่างเดียว10 บาทค่ะ
อันนี้อย่าง มันแปลงผักงามเนาะเป็นมัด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  ของหวานก็มี ของหวาน บะเป้าน้ำบะเป้า โอ้เป้ากะทิก็น่ากินเป็นลูกๆเลยอ่ะ
ครับ เดินต่อ
ปลานึ่ง
โอ้ปลานึ่ง
ตัวสุดท้าย
ครับ
มีครับมีอยู่
พอมีอยู่ครับ
ปลานึ่งไข่ทรงเครื่อง โอ้ ขนมครก กำลังแงะกำลังแงะขายหมดแล้วเนาะ กำลังเอาขึ้นดูขายดีขนาด
ครับ เดินมาฝั่งนี้บ้างครับ
ฝั่งนี้ก็จะเป็น น้ำขนมเนาะ ไก่ย่าง 10 บาท 10 บาท
มันไม่มีแล้วล่ะ
ของกินสุก
ไม่มีไม่ได้เอามาด้วย
ครับ
ของกินพื้นเมืองนี่จอผักกาด
อันนี้เปรี้ยวหรือว่าจืดอะ
จอผักกาด
ไม่ได้ใส่ เอาไหน
น้ำจิ้มรสเด็ด
ขนมของกินเล่น
ร้านค้า น่าจะของคนไทยเนาะ
แน่นนี่เหรอหมาลา ขนมของกินเล่น ต่างๆ เอามาลาก่อน มาลามาลาร้อนๆเป็นรสเลยนะรสหมาลา5
มาแล้วก็น่ากินเนาะ ครับ
บาท 10 บาท 5 บาท 10 บาท แสงสีกาดหลวงยามค่ำคืน
หลังจากไปตลาดกาดหลวงก็มาต่อกันที่ตลาดเมืองใหม่นะครับ ก็หลังจากไปเที่ยวกาดหลวงมาต่อกันที่กาดเมืองใหม่เนาะ
เจ้ากินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะเจ้าไปกินของกิน
ครับ
กาดเมืองใหม่จะเป็นตลาดที่ขายส่งนะในส่วนของผักผลไม้เจ้าไปที่แล้วก็ มีทั้งคืนเลยนะเจ้าช่วงนี้ก็จะเป็นพวกร้านอาหารอย่างต่างๆเนาะเพิ่นมาซื้อผักซื้ออย่างเข้าร้านเนาะเจ้าหรือแม่ค้าที่มาซื้อของเป็นถุงใหญ่ๆ10 โลเงี้ยซื้อไปแบ่งขายเป็นขายปลีกต่อนะเจ้าเป็นตลาดขายส่งขายถูกมากตลาดผักผลไม้ที่ถูกมากนะคะตลาดนี้เนาะกาดเมืองใหม่บ้านเฮาเจ้าไปเดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศยามค่ำคืนเจ้า
จุดเด่นนี่คือเจดีย์ขาวนะครับ
เจดีย์ขาวงามก็
ครับ
นี่เอ้ย ข้ามถนน
ค่อยๆข้ามถนนนะครับโอ้นี่ขายส่งเยอะเลย
ที่ใส่กหลัง
โอ้ถุงใหญ่ขนาด
ครับ
หน่อก็ใหญ่พูดเสียเป็นเจ้า
หนอใหญ่ๆ
แม่ยกถุงนี้เจ้า
ครับ
โอ้นี่ไงผักถุงละ100โอ้ถูกเนาะ
ก็เดียวกันไหมคะกับมะเขือเทศ
ถุงละ 100
อยากได้มะเขือเทศถุงนึง
หัวไชเท้าก็มีทุกอย่างให้เลือกสรรเนาะ
เลยเจ้า
การเมืองใหม่นี่ก็คือคักกันนะตั้งแต่กลางวันถึงกลางคืนเลย
คึกคักมาก มีทั้งวันทั้งคืนเจ้ากลางคืนจะมีโซนนี้เยอะโซนขายของถูก
ครับ
เป็นถุงๆใหญ่ๆนะกลางวันจะขายของโซนซ้ายมือ
ครับ
บรอกโคลี่อ่ะ โอ้โหมัดปะโถ
โอ้กระสอบ 60ยังไงเนี่ยโอ้ถูกมาก
ถุง 60 น่าจะ10 โลอ่ะ
ครับ โอ้ 60นะครับ
ดู 60ราคาพิเศษ
กวางตุ้งหนึ่งลูกชิ้นหนึ่ง
ลูกกำลังขึ้นถึงพอดี
พริกสดกระเทียม มะเขือส้ม ถุงใหญ่แบบนี้เลย
โอ้ของหลายอย่างเนาะครับ
แตงกวา ผักเยอะแยะมากมาย ตะไคร้ก็มี
สนลำแล้วเจ้า
เจ้าตะไคร้
จ้าจะใครมีเจ้า
โอ้หน่อไร่ก็มีฮะ
อะไรต้มดิบก็มี
35 บาทโอ้
มาละโลเจ้า
ราคาพิเศษราคาพิเศษแม่ขายถึงกี่โมงเจ้า
เต้าแจ้งวะลูก
เต้าแจ้งเลย
โอ้ ถึงแจ้งเลย
การที่มีตอนเย็นๆถึงเต้าแจ้งเลยเนาะถึงเช้า
ครับ
ถึง6
เลยเนาะ
โอ้โห
โมงมาเจ้าเจ้า
6 โมงเช้า
6 โมงเช้า
อู้ สมัครเป็นพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นมาซื้อเนาะซื้อไปขายต่อเนาะนี่อย่างครับป่อหน่อส้ม
เจ้า นี่น้องส้ม
แม่ลูกไหนมาน่ะ
เปล่าลูก
เป้า
เจ้า
อ๋อลูกเป้ามา
<laughs> เป้ามาขายบ้านเฮาเฮ่เนาะ
เจ้ามันเปล่า
ครับ
โอ้
<laughs>
ตลาดมีถึง6 โมงเช้า
ครับ
ทั้งวันทั้งคืน เจ้ามาช้อปปิ้งได้ ขายเปิดร้านอาหารก็มาซื้อของที่เนี่ย
ครับ
ราคาถูก ตื่นตาตื่นใจเนาะ
อ่ะ
แต่เรามาตอนเย็นจะไม่ค่อยคึกคักขนาดนี้เนาะ
ไอ้ตอนกลางคืนก็จะอีกแบบหนึ่งนะ
โถผักงามๆเลย
ครับ
ผักคะน้าผักกาด
เดินเลาะริมน้ำปิงเลย
งาน เงินเทศ20 บาท20 บาท โลซาวจ้ะโลซาวโอ้1 กิโล 20ว้าแต่ว่าซื้อถุงน้อยๆ10 บาทแล้วไปที่ ซื้อไปบ่
<laughs>
ผักกะเพรา โหระพาก็มีเจ้า
หอมเลยเนาะ
นี่กะเพราอันนั้นอย่างก็ ผักอะไรอย่างก็ผักเผ็ด
ผักเพชร
ค่ะ
ผักละผักชะอม
ผักละชะอมเนาะแม่เนาะ
ครับ
มา20 บาทปะโถ เจอพอตรงไหนเห็นหน่อย มะเขือเปราะ ผักกาดขาวเนี่ยกะร้อยเดียวไปที่ปะโถ เขาไปซื้อสองหัวซาวแล้วนะ
ครับ เป็นของถูกมัน
เห็ดต่างๆ เห็ดเข็มทอง โอ้50 บาทได้นะขนาด
1 กิโลจ้ะ
รวมเห็ด
ครับ
โอ้ซาลาเปาก็มีนะจ๊ะ
โอ้นี่ขายอะไรเนี่ยซาลาเปาเหรอ
จ้าน้ำมันสดนะคะ
ซาลาเปา
ซาลาเปาซาลาเปา
ขนมจีบ โอ้หมดมันโถหรือเปล่านะ
โอ้
แม่ค้าหาย
ไม่ค้าหาย
หอม
พ่อค้าหายได้แม่แล้วค่ะของตั้งแดง
พ่อค้าหาย ครับ
พ่อน้ำอ้อยสดยาย
น้อยสดจ้า
โอ้น้ำอ้อย
น้อยสดค่ะ
โอ้
ครับ
มาคนเดียวกะ
มาสองคนเจ้าอยู่หน้ารถคนเลยค่ะ
นึกว่าขายหยัง น้ำอ้อยสดมะนาว10 ลูก20
มะนาว
บาท ก็2 บาทเนาะ
ครับ
มะนาวก็มีเห็ดก็มี
เดินวอล์กดูไปเรื่อย
เห็ดก็มีเห็ดฟางเห็ดฟาง โอ้ ขามน้อยอะโวคาโด ขามน้อยอะโวคาโด
ไม้นะครับ
มารับมานอน ในโอกาสนี้โตรุ่งโตรุ่ง
<laughs>
โอ้ปลาทูตัวใหญ่ขนาด
โอ้ปลาทูตัวใหญ่นะ
ใหญ่ก็มีน้อยก็มี ผักกาด ผักกาดจอเนาะโอ้มัดร้อย <laughs> อันนี้มา40ปะโถมัดบะเล่บะเล่เลยเนาะ โอ้
<laughs> มัดใหญ่ๆเลย
จำนี่ทำไมแอลกาดเนี่ยไปที่ตูนของได้เป็นเดือน
ครับ นะ
40เป็นกล่ำเลยฝั่งนี้กันนี่จะมีทั้งวันทั้งคืนเหมือนกัน นี่ไงนี่ไง
เดินดูอีกซอยนะเนาะ
เจ้าอันนี้จะเป็น
ครับ
มันขายทั้งวันทั้งคืนซอยนี่นะ
โอ้นี่ขนาด ตอนค่ำเลยก็ยัง มีของขายนะครับ
งาน
นี่
ฝรั่ง
3 ทุ่มจะครึ่งแล้วครับ
ดูสักโล
เจ้าอยากเลยค่ะ
จะหมดแล้ว
ใช้หมดแล้ว
ใกล้หมดแล้วเจ้า ซื้อฝรั่ง เป็นมัดๆแต่ถูกนะ
อ๋อโซนนี้ขายแยกเนาะ
ขายเป็นมัดๆนะจ้าแต่ขายไม่แพงนี่5
ครับ
บาท10 บาท <laughs> นี่ไง10 บาท10 บาท 10 บาท
10 บาทเองนะครับ
8 บาทก็มี
8 บาท
5 บาท โอ้ไปที่5 บาทซื้อข้าวโพดไม่หอมนี่
ครับ
5 บาท มะนาว มีครบใครอยากทำเมนูไหนก็มาได้
ครับ
ถูกมากเลย10 บาท5 บาท
กาดเมืองใหม่ปกติเราจะมาเดินตอนกลางวันนะ
แม่
รอบนี้ก็ลองมากลางคืนบ้าง
ประมาณนี้
ครับ ก็มาอัปเดตบรรยากาศตลาดหลวงตลาดเมืองใหม่เนาะ ว่าสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ ฝนตกหนักน้ำท่วมหลายพื้นที่แล้วก็พิษเศรษฐกิจนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าแม่ค้าทุกคนเนาะ
ใช่ เห็ดนะ
ใช้อะไร
เห็ดหอม หอม หอม อู้เห็ดหอมน่ากิน
ครับก็จะขาย ตลอดแนวทางเลยนะ
ยาว
ยาวไปนู่นเลยครับ
พูดเลยค่ะฝั่งสุดนู่นก็จะเป็นทุเรียนผลไม้ต่างๆเนาะ อยู่โซนข้างบนปุ้น แขวง มะเขือพวงก็มีนะจ๊ะ
ครับ
กระชายก็มีมะระ โอ้โห
ไม่แพงเนาะ
งามๆเอาไปเจอมาแบ่งพ่อ ขนุนนี่ ขนุนหูละ180เอาไปแกง นี่ผัก สดสด เห็ดหูหนู โหโทษหนอฮะ หนอเห็ดหูหนู
หนอเห็ดหูหนู ผักหวาน
ผักหวาน
ครับ
ตึกกำปืน มาแอวได้เจ้ากาดเมืองใหม่ ของถูก 100%